อ่ะมาดูข้อมูลครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับเป็นอายัดสูงกว่าหกเซนติเมตรครับ จากพระนครศรีอยุธยากับขวาจากเปอร์เซียครับ
กบเคี้ยวเคี้ยวฟันเหมือนเดิมครับเจ้าพระยาครับตามสไตล์
อื
โอ้เบี่ยงหมัดกับหลังน่ากลัวครับ
ม โอ้เจ้าพระยาดูกระจ้องครับโอ้ยหมัดและกระแข้ง ขวากับซ้ายด้วยครับโอ้ต้องระวังเหมือนกันนะครับเจ้าพระยา
ก็ได้เปรียบช่วงชกพอสมควรเลยครับอายาสรินฟา
นี่ครับหวดแข้งขวาครับ เจ้าพระยายังไม่เข้าใจทิศทางของอายัดครับ <laughs>
แต่ยังดูขาดๆกันเกินไปนิดหน่อยครับ
โอ้ ยังจับจังหวะอยู่ครับมายังไงกันแน่ครับ โอ้ยแข้งซ้าย
แข้งซ้ายมาซ้ายคือคำตอบครับ อ้าวปล่อยซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ บางทีลักษณะหมัดแกก็เหมือนเคลี้ยงเคลี้ยงอะครับอายัด
เดินต้อนเข้าไปเลยครับเจ้าพระยาโอ้โหเตะตะวัด
โอ้ยแข้งซ้ายเต็มๆครับ เตะได้แล้วก็กอดเลยครับเจ้าพระยา
มาเลยครับซ้ายหนักๆครับเจ้าพระยา
โอ้โหคราวนี้เป็นฝ่ายอายัดกอดบ้างครับ <laughs> โดนเตะแล้วรีบกอดเลยครับ อ่ะ
ดูครับดนลันครับอย่าวิ่งครับแหมต้องเดินหน่อย walking walking
<laughs>
เดินเข้ามาโอ้โห
โอ้ย โอ้ โอ้โดนแข้งเข้าไปชักเริ่มมีระทวยเหมือนกันครับอายัดซารินฟา
แม่ยังเฉียวไปเฉียวมาครับแข้งซ้ายของเจ้าพระยาเอาโดนหมัดขวาของอายัดครับ แหมคู่นี้ต้องลุ้นเลยครับว่าอาวุธใครจะจับเป้าได้ก่อน มีสิทธิ์ร่วงด้วยกันทั้งคู่เลยครับ หุกซ้ายไม่โดนครับยังหาเอามาแล้วครับแข้งซ้าย โอ้โหดูการปั้นปากน่ากลัวจริงๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนครับอายัด โอ้แข้งซ้ายมาซ้ายเอายังไงดีอายัด โอ้พยายามจะเหวี่ยงหมัดครับไม่โดนครับ โอ้โดนเข่า
โอ้โห
โอ้กอดไปเลยครับ
ฉายาฉายาหนึ่งของแกก็คือมือปราบอิหร่านเลยครับโอ้ต่อยกับมวยอิหร่านนี่ชนะกลาวรูดครับ แต่อย่าถามนะครับว่าต่อยกับชาติอื่นนี่ผลเป็นยังไงครับ <laughs> ปากศอกลงไปครับเจ้าพระยา
มาอีกแล้ว ทีมงานก็ตะโกนบอกเจ้าพระยาว่าอย่ามั่วครับ <laughs>
อ่าแม่โดนแล้วเริ่มมีวูบวาบเลยครับอายัสลินฟาครับ
โอ้จะหายใจทางปากแล้วครับอายัด ดูแกปั้นหน้าครับโอ้อายัดออกหลุดนี่โดนทันทีครับ
เริ่มลำเลียงซ้ายมาแล้วครับปากศอกซ้าย อายัดก็พยายามวนไปทางซ้ายมือของตัวเองครับ
แม่แล้วมันเข้ากับแข้งซ้ายพอดีครับ โอ้ วิ เหวี่ยงศอกผิดโดนแข้งซ้ายครับเอา
โอ้โหนี่บอกว่าเตะรอบเวทีจริงๆครับวันนี้ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับ เดินตัดเวทีเข้าไปแข้งซ้ายไปอีก
เตะทีนี่สะดุ้งเลยครับอายัด
โอ้โหแล้วต่อยวืดวาดวืดวาดนะครับแม่ต้องเดินเลยครับ walking walking ครับ ต่อยถอยแบบนี้นี่
โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยแม
เอาวิ่งเข้ามาโอ้โห่
ทะเลอะทะล่าไปหน่อยครับเจ้าพญา
นี่เลยครับจานบอกอยากให้เดินครับแม่แกวิ่งซะเลย
<laughs> เตะหลุด โอ้เจ้าพญาก็มีหลุดมีหลวมครับอายัดดักจังหวะดีๆก็มีโอกาสแล้วครับ
แม่แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าอายาซาลิฟานี้จะมาเน้นตั้งรับเลยครับ โอ้โหขว้างหมัดมันไม่โดนสิครับ เจ้าพญาขยับเข้าหาอีกแล้ว ฟันศอกโอ้โห
โน โดนเต็มๆเลยครับศอกซ้าย อ่าอ่าอ่า
โอ้ยังแกว่งแกว่งครับยังยืนแกว่งแกว่งครับ
โอ้โอ้ยโอ้ย งนเงียนงนเงียนไปครับอายัด โอเคครับแปดได้ครับ
อ่ะโอเคก็ไปต่อครับ
เออโอเคเจ้าพญามาแตะมือแล้วก็พยักหน้าครับ
เหมือนว่าขอนะขอนะหวดซ้ายไปครับ
นี่ครับ
แหมหมัดซ้ายลูกนี้คล่อมไป
อายัดบอก อายัดบอกผมขอกอดก่อนครับตอนนี้
แหมก็ยังคงมึนอยู่เลยครับเจอศอกเข้าไปบริเวณขมับ หลุดครับหลุดหลุดหลุดโอ้โห เสียวไส้จริงๆ เวลายังพอมีครับสำหรับเจ้าพระยาเพชรปตอ
แม่ส่วนอายัดก็ต้องประคองตัวก่อนแล้วล่ะครับยกนี้ครับโอ้อาการยัง
อาการไม่ค่อยดีครับ
มึนๆ งงๆอยู่ครับ
ยืนยังงอนแง่นงอนแง่นอยู่อ่ะดูครับซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย ขยับไปครับเจ้าพระยา โอ
โอ้ยโดนซ้ายอีก้
ยโดนอีกแล้วครับศอก
โอ้โอ้ยโอ้ยโดนมาซ้ายเอายังไงครับอายัด
โอ้บูบาบบูบาบครับโอ้เจอซ้ายแล้วครับตอนนี้เซไปเซมา
เอายี่สิบ ยี่สิบวิครับอายัดกอดกอดกอด โอ้แล้วดูหน้าเจ้า
โอ้ไม่ใช่แฟนแต่ว่าขอกอดไว้ก่อนครับ
โอ้ดูหน้าเจ้าพญาครับ กระโดดเข่าลอย
โอ้โห ดูอาการแล้วก็ไม่ต้อง บรรยายใดๆครับสำหรับอายัสลินฟาครับ
โอ้เป็นตุ๊กตาล้มลุกเลยครับ
อ่ะงั้นต้องงัดมาดูงัดมาโชว์หน่อยครับ
อ้าวมีสวนครับอ้าว เจ้าพญาก็ต้องระวังครับโดนเหมือนกันครับ โอ้แกมีสวนนะครับอายัด
แหมก็เรียกว่าไม่มีอะไรจะต้องเสียเลยนะครับอายัสลินฟา หวดซ้าย ยังไงครับขวาคลำทางไว้ก่อนครับเจ้าพระยาโอ้โหตอนนี้มันตัวอ่อนตัว มันเหลวเป๋วไปหมดเลยครับ
โอ้ ดุดันนี่เหลือแต่สายตาแล้วล่ะครับอายัด
อ้าวยังไงครับโอ้โหจะเหวี่ยงมากลับหลังเจอแข้งซ้ายครับ
ออกอีกทีครับโอ้ยืนให้เตะนิ่งๆเลยครับ
โอ้โหตอนนี้ครับร่างกายมัน้ไม่ไปเหมือนใจสั่งเลยครับเอาหมุนไปหมุนมาครับ
โอ ย เอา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  เดี๋ยวครับต้องนับครับ เอาไม่นับครับโอ้กรรมการ
แหมเป่าตุกใจดีเหลือเกินครับอาใจดีจัดให้ครับ
เหวี่ยงขวาไปหลุดอีกครับกอดไว้ก่อนครับอายัด
โอ้อาการก็ยังเหมือนเดิมครับอายาซาลินฟาครับดีขึ้นมาแค่ยี่สิบวิตอนนี้โดนอีกแล้ว กอดครับโอ้โห
เทคดาวเจ้าพญาลงไปเลยครับ <laughs> ลุก
ลุกชายต่างหาก
โอ้แต่ก็
โอ้ยเจอศอกครับเจอศอกเขาเต็มหน้าผาก
บวกครับ
โอ้โหก้มลงไปเจอแข้งซ้าย
โอ้ชีวิตต้องคิดบวกหน่อยครับอายัดครับ อ้าวอ้าวโอ้โหแม่
เอาเอาอย่างไรเอา
แกจะเล่น
แกมึนหรือแกตั้งใจไม่รู้เลยเนี่ย
หรือจะเล่นมายากลอะไรครับโอ้ย เอาง้าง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  อืม
โอ้โหต้องเอาใจช่วยเลยครับว่าวันนี้เจ้าพระยาจะเก็บได้ในแบบไม่ครบยกหรือเปล่า
ก็เอาใจช่วยอายัดครับอ่ะจะตลอดรอดฟังไหมครับ โอ้ยแข้งซ้ายมาอีก
คือดีอย่างนะครับอายะสลิฟานี่กันซ้ายเดี๋ยวไม่ต้องกันขวาแล้วครับเพราะขวาเจ้าพระยามีไว้ยืนจริงๆครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องนั้นเลย
มิติเดียวเลยครับเจ้าพระยา
กันซ้ายให้ได้พอครับ
โอ้ อีกห้าสิบกว่าวิครับอ่ะอายัด โอ
โอ้
้
โหก้านคอครับ
ย
เป่าตุ๊กโอ้โหแกก็ใจดีจริงๆครับ
เหมือน ไม่นับครับโอ้โห เอาครับ
กระโดดเข่าลอยเอา
แข่ง
แม่
โอ้ยอายัดเอา
เอาอย่างไรครับหันหน้าหันหลังครับเจอเลยครับ
เพียง
โอ้โห
เจอตัวก็กอดไว้ก่อนครับเอา
ตุ๊กตาล้มลุกจะติดต่อไปเป็นพรีเซนเตอร์นี่ติดต่อได้เลยนะครับอายะซาลินฟาครับ
ดูเจ้าพญาแกจ้องนะครับ
บัดขวาไม่โดนเจอศอก้ซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห
โอ ย เอาเอาอีกโอ้ยอีกไม่ถึงยี่สิบวิอายัด แหมต้องเอาจะหมุนกลับหลังไม่โดนครับ
โอ้ตอนนี้น่าจะมึนไปหมดแล้วครับดาววิบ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 แล้วครับ
เจ้าพญาค่อยๆดูและดูแก <laughs> มีแลบลิ้นหลอกเลยครับอายัด
โอ้โห
อาเพชรปตอครับ ซ้ายจากเมืองกรุงเก่าครับเอาชนะไปได้วันนี้ซ้ายทั้งแถบครับ